ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ 26 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง ถ้อยคำแห่งการเผยพระวจนะ อย่าดูหมิ่นถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะ 1 เธสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 20 พี่น้องคะ ในการปกป้องข่าวประเสริฐของอัครทูตเปาโลต่อพระพักตร์กษัตริย์อากริปปาและเบอร์นิส ดังที่บันทึกไว้ในกิจการบทที่ 26 เปาโลเน้นถึงความสำคัญของคำเผยพระวจนะ เขาทำสิ่งนี้โดยการเผชิญหน้ากับกษัตริย์อากริปปาด้วยคำถามตรงๆ เขาถามเขาว่า ข้าแต่กษัตริย์อากริปปา ฝ่าพระบาทเชื่อบรรดาผู้เผยพระวจนะหรือไม่ ข้าพระบาททราบว่าฝ่าพระบาททรงเชื่อ กิจการบทที่ 26 ข้อที่ 27 พี่น้องคะ เปาโลท้าทายความเข้าใจและความเชื่อของอากริปปาในคำเผยพระวจนะเกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเมสสิยาห์ ข้อพิสูจน์เดียวของพระเจ้าสำหรับผู้คนในเวลานั้นคือการเผยพระวจนะ มีคำเผยพระวจนะมากมายเกี่ยวกับพระผู้ช่วยให้รอด พระเมสสิยาห์ และพวกเขาต้องค้นหาพระคัมภีร์ต่อไป เพื่อหาคำเผยพระวจนะเหล่านี้ พวกเขาต้องหันไปหาถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้เผยพระวจนะไว้ว่า เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นี่แน่ หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่า อิมมานูเอล อิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 14 ในอิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 เขาเผยพระวจนะต่อไปว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช พี่น้องคะ คำเผยพระวจนะเป็นเหมือนแสงสว่างนำทาง ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา สั่งเราให้ไม่ดูหมิ่นคำเผยพระวจนะ คำเผยพระวจนะในพระคัมภีร์ และของพระวิญญาณมีความสำคัญ เปาโลคนเดียวกันกับที่ถามกษัตริย์อากริปปาในคำถามข้างต้น กล่าวกับทิโมธีว่า ทิโมธีลูกรัก คำกำชับนี้ ข้าพเจ้ามอบไว้กับท่านตามคำเผยพระวจนะ ซึ่งเล็งถึงท่าน เพื่อว่าข้อความเหล่านี้จะช่วยให้ท่านสู้รบได้ดี 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 18 เช่นเดียวกับทิโมธี จงวางใจในคำเผยพระวจนะในพระคัมภีร์ และคำเผยพระวจนะของพระวิญญาณที่ให้ไว้กับคุณ และใช้คำเผยพระวจนะเหล่านี้ทำสงคราม ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์เปาประกาศว่า ชีวิตของข้าพระองค์มีไว้เพื่อพระสิริของพระองค์ อนาคตของข้าพระองค์คือความสำเร็จ ความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรือง ข้าพระองค์อาศัยอยู่ในสันติสุข สุขภาพของพระเจ้า และข้าพระองค์มีประสบการณ์ กับพระคุณของพระองค์ในทุกด้านของชีวิต ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์